ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี Power Amp Modify นะครับ เป็นรุ่น PXL 3600 นะครับ สภาพก็สวยงามนะครับ น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ 40 กิโลกรัมนะครับ ผมหม้อแปลง 2 ลูกใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ TR นะครับ พัดลมด้านข้างครับผมคาปา 4 ลูกนะครับ น้ำหนักเครื่องก็ 40 กิโลกรัมครับผมตัวนี้นะครับ ด้านหลังสวยๆครับผม สวยงามลงรถก็เอามาให้ชมกันเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเป่าฝุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะ สวยงามครับผมนะครับ เอาไปดัน 18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้ครับผมนะตัวนี้เป็นคลาส AB นะครับ เอาไปดันได้สำหรับใครที่งบน้อยอยากได้ power amp ไปใช้งานนะครับ ราคาอยู่ที่ 9,800 บาทรวมส่งนะครับ 9,800 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับผมนะ 9,800 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ถ้าท่านมารับเองที่กาฬสินธุ์ก็ 9,500 ครับ ถ้าให้ผมส่งให้แบบโอนเงินก็บวกเพิ่มไป 300 ครับ หนักมากครับ 40 กิโล 40 โลได้นะครับ แล้วก็ เครื่องมันใหญ่ยาวนะครับตัวนี้นะครับผม วันนี้ก็จะมา test เสียงนะครับให้ฟังกันนะครับ ข้างหนึ่งก็ขับกลางแหลม อีกข้างหนึ่งก็ขับเบสนะครับ เบสเป็นดอกพันกิฟ1,200 วัตต์ 18100 นะครับผม 2 ดอก แล้วก็ดอกเสียงกลางก็ ดอกเก่าๆนี่แหละนะครับผมนะครับนะท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ก่อนนะครับ ที่เบอร์ 0800091699 นะครับ หรือ add ID Line มาจาก ID Line ในหัวข้อคลิป หรือว่าจะ add ID Line มาจากเบอร์โทรก็ได้นะครับ Line มี2 Line นะครับนะสามารถ add มาได้นะครับผมนะสอบถามกันก่อนได้นะครับ 9,000 กับอีก 800 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ไม่ขอเป็นปลายทางนะครับ เพราะตัวเครื่องมันหนักมากจริงๆนะครับผมนะครับผมตัวนี้นะครับผม TR ข้างละเดี๋ยวนับก่อนนะครับ ข้างละ 7 คู่นะฮะ ข้างละ 8 คู่ครับผม TR ข้างละ 8 คู่ครับผม นะ ข้างละ 8 คู่ครับสวยๆครับผม นะครับ พัดลมก็เงียบดีครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ชมกันนะครับผมนะก็จะ test แบบ ไม่ได้ test อะไรมากนะครับ วันนี้ก็ชมเสียงกลางดีครับเบสหนักแน่นครับตัวนี้นะ สำหรับท่านไหนที่ หา power amp งบน้อยอยู่นะครับนะเสียงกลาง อันนี้คือต่อผ่านจากโน้ตบุ๊กนะครับ มาเข้ากับตัว power เลยนะครับผมแต่ตัวเบสนี่ก็จะผ่านคอร์สเหมือนเดิมนะครับ โอ้เบสแรงมากครับผมเบสแรงมาก <laughs> ขนาดผมเร่งแค่แบบนิดเดียวนะเนี่ย แรงจริง โอ้ตัวนี้เบียดแรงมากครับผมเร่งเยอะไม่ได้เลยเพราะว่าฝ้าจะร่วงนะครับ แน่นมาก กลางก็ใสดีนะครับกลางก็ใสดีนะสำหรับท่านไหนที่อยากได้ power amp Modify นะครับ Modify ก็ผลิต power amp นะมาตั้งแต่ power amp MOSFET แล้วนะครับผลิต mixer ผลิต คอร์ส EQ อะไรต่างๆนะครับ power amp นะครับก็ทำมานานแล้วนะครับนะครับ น้ำหนัก 40 กิโลกรัมนะเครื่องนี้นะครับท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ 0800091699 ได้นะครับผมนะโอนเงินมาแล้วผมก็จะจัดส่งให้นะครับผมนะหรือท่านไหนที่สะดวก add ไลน์ก็ add ไลน์มาเลยเดี๋ยวผมจะทิ้ง บัญชีให้นะครับนะใครโอนเงินมาครับขอไม่เป็นปลายทางนะครับไม่มีปลายทางแล้วกันเครื่องนี้มันใหญ่ลูกค้าที่กลัวโกงเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็ไปย้อนดูคลิปผมได้นะครับท่านโอนเงินมาเนี่ยผมส่งให้อยู่แล้วนะครับผมนะ คือถ้าเป็นปลายทางถ้าเกิดท่านไม่รับนี่มันจะมีปัญหานะครับนะครับผมนะ มันจะมีปัญหานะครับพอมีปัญหาแล้วผมต้องไปเสียค่าส่งไปกลับอีกโหมันไม่ใช่แบบค่าส่งมันไม่ใช่150 บาทนะครับค่าส่ง นะครับ นะขอลูกค้าเข้าใจด้วยนะครับมันไม่ใช่ค่าส่งมันไม่ใช่150 บาทนะ ค่าส่งบางทีบางจังหวัดเนี่ย350 บาทแล้วก็มาบวกกล่องแพ็คอีกนะครับถ้าเครื่องใหญ่แบบนี้นะครับมันแพงนะครับ นะอย่าไปคิดว่าค่าส่ง60 บาท70 บาทไม่ใช่นะครับลูกค้าค่าส่งแพงนะครับ